สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านรับชมบอนสีสวยๆที่บ้านนกน้อยบอนสีนะคะคุณผู้ชม แล้วก็วันนี้นะคะพี่นกน้อยมีบอนสีนำมาแบ่งปันนะคะ ให้กับคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ โปรโมชั่นสำหรับวันนี้นะคะยังอยู่ที่ สามต้นนะคะคุณผู้ชมจัดส่งให้ฟรี แล้วก็ท่านที่แบ่งปันนะคะ หนึ่งถึงสอง ต้นค่ะ ก็จะมีค่าจัดส่งแบบเหมาๆค่ะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ทั้งแบบโอน และก็แบบปลายทางนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ พี่นกน้อยมีบอนสีนะคะประมาณประมาณนี้นะคะอ่า คร่าวๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ยแพลนให้ดูนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นเซตสุดคุ้มมาฝากกันด้วยนะคะ อีกสามเซตค่ะคุณผู้ชมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่า รับชมแล้วนะคะคุณผู้ชม ชื่นชอบถูกใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไหนกระถางไหนนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า นะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ หาพี่นกน้อยนะคะ สอบถามขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สำหรับใน อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ แปดสิบแปด นะคะคุณผู้ชมนะคะ รอบจัดส่งนะคะ อี พี นี้นะคะพี่น้อยจัดส่งให้เช้านะคะ เช้าวันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะคุณผู้ชม จัดส่งให้กับทุกบ้านทุกออเดอร์นะคะ ที่สั่งจองกันเข้ามานะคะ เรารอเพื่อนๆกันนิดนึงนะคะ เผื่อว่า บางท่านนะคะทำงานนะคะเป็น ทำงานประจำนะคะ ก็จะยังไม่มีโอกาสได้ดูคลิปนะคะ เราก็รอเพื่อนๆก่อนนะคะ สามารถดูนะคะ ย้อนหลังแล้วก็โทรนะคะ หาพี่นกน้อยได้เลยนะคะคุณผู้ชม รอบจัดส่งจะส่งให้นะคะ วันพุธที่ สิบห้า นะคะ จะส่งให้ทุกบ้านทุกออเดอร์ค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ พี่นกน้อยฝากช่อง YouTube นะคะ บ้านนกน้อยบอนสีด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิป แล้วก็จัดหาบอนสีสวยๆนะคะนำมาแบ่งปัน ให้กับผู้ที่มีใจรักนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในการเลี้ยงบอนสีด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ แจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกัน เดี๋ยวพี่น้อยนะคะพานะคะ เริ่มรับชมกันนะคะที่กระถางแรกกันเลยค่ะ กระถางแรกสำหรับวันนี้นะคะ พี่น้อยพามาชมนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ นางรากสดเทวีนะคะ มีอัตลักษณ์ที่สวยงามนะคะ สำหรับกระถางนี้หลอดใหม่มานะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่นะคะ หลอดใหม่มาเนาะ แล้วก็ลักษณะหน้าใบน้องนะคะ จะสวยแบบนี้เลยนะคะ หน้าไม้สวยมากสำหรับกระถางนี้ มาในไซส์ กระถางห้านะคะ แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กระถางที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะ นางรากสดเทวีนะคะ ทางด้านนี้นะคะเป็นกระถางที่สองค่ะ สวยมากเช่นเดียวกันนะคะ ใบดกใบเยอะนะคะ แล้วก็แข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมมาในไซส์แบบนี้เลย กระถางห้าเช่นเดียวกันนะคะ กระถางนี้นะคะก็ แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นกระถางที่สอง และทางด้านในค่ะคุณผู้ชมสวยมากนะคะฮาฟครึ่งเลยนะคะ ป้ายได้สวยมากจริงๆเลยนะคะสำหรับกระถางที่สามนะคะ กระถางห้าเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะคะ ก็แบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ เรามาต่อกันที่กระถางนี้กันต่อนะคะ เจ้าสาวป้ายสวยๆค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะ หลอดใหม่ก็มานะคะ ป้ายมานี้อย่างนี้โอ้ยสวยมากมายเลยนะคะ มาในไซส์กระถางห้านะคะ ฟอร์มล้นๆแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมสวยมากนะคะ สมบูรณ์และแข็งแรงนะคะ สดชื่นมากๆนะคะ นี่เลย อ่ากระถางนี้พี่น้อยแบ่งปันที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เจ้าสาวนะคะ ป้ายสวยๆค่ะคุณผู้ชมอ่าทางด้านในนะคะ วันนี้มีมาสองกระถาง ทางด้านในคือกระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่สองนะคะ แบบนี้ นี่ก็ป้าย ป้ายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าป้ายน้อยกว่ากระถางแรกนะคะ คุณผู้ชมนี่ นี่เป็นฟอร์มแบบนี้นะคะ ใบดกใบเยอะแล้วฟอร์มสวยๆดูดิ นะคะ แข็งแรง มาในฟอร์มไซส์กระถางห้าฟอร์มล้นๆขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะ พี่น้องน้อยให้ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะคุณผู้ชม เจ้าสาวนะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ ต่อกันทางด้านในนะคะ เป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ คุณผู้ชมแบบนี้ สวยมากนะคะ ฟอร์มสวยมาก อันนี้ใบใหม่นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยน้องใบใหม่แต่ก็จะสวยกัดสีมาแล้ว นะคะ นี่ฟอร์มนี้นี่เลยสวยมากนะคะ อันนี้กระถางหกค่ะคุณผู้ชม นี่ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะ แบ่งปันที่ สามร้อย บาทนะคะสำหรับองค์หญิงทอฝันค่ะคุณผู้ชม นี่เลยกระถางหกนะคะ นี่เลยค่ะ เรามาต่อที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อค่ะคุณผู้ชมนี้นะคะ เปิดมาเลยนะคะ ดูหูน้องด่างเป็นสีทองเลยนะคะ คุณผู้ชม สีกาญจนานะคะ เจนสองค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ ใบใหม่มานะคะ นี่เลยเดี๋ยวกลางสุดระวางแน่นอนนะคะ สวยมาก ป้ายด่างทุกใบค่ะคุณผู้ชม มาในไซส์กระถางห้านะคะ อันนี้เป็นกระถางที่หนึ่งนะคะ พี่น้องๆแบ่งปันที่ สามร้อย บาทนะคะ สีกาญจนาเจนสองค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ เป็นกระถางที่สองนะคะอ้าวพาชม โอ้สวยมากนะคะ คุณผู้ชมเนี่ย เขา มีด่าง สีเหลืองมาด้วยนะคะ คุณผู้ชมสวยมากค่ะ สีกาญจนานะ เนี่ยพี่น้อยพาชมนะคะ ใครอยากเก็บไว้นะคะ สวยมากๆเลย เราฟอร์มไว้เลยนะคะ คุณผู้ชมฟอร์มไว้ตั้งแต่เล็กเลย เอาลงกระถางเก้าไปเลยเนาะเดี๋ยวได้เห็นฟอร์มสวยแน่นอนนะคะ up ขึ้นไปเลย แต่ตอนนี้ถ้ายังไม่ up ก็ไม่เป็นไรนะคะ สวยงามอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชมเนี่ย นี่สวยๆเลยนะคะ พี่น้อย up ให้ไปแล้วอยู่ในกระถางห้านี่เลยฟอร์มสวยๆ สีกาญจนาเจนสองค่ะสำหรับกระถางที่สองนะคะ ก็แบ่งที่ สามร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ ทางด้านในนะคะใครชอบน้ำเมืองนนท์นะคะ วันนี้มีมาแบ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งกระถางนะคะ น้ำเมืองนนท์ค่ะ กระถางห้านะคะคุณผู้ชม นี่หน้าไม้แบบนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เลยน้ำเมืองนนท์นะคะ กระถางนี้นะคะ พี่น้อยแบ่งที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีกระถางเดียวนะคะคุณผู้ชมให้ดูหน้าไม้สวยๆกันนะคะ นี่เลยนะคะ อ่านี่ค่ะเผื่อว่าใครชอบนะคะ แบ่งไปได้นะที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีกระถางเดียวจ้า กระถางนี้นะคะเรานะคะมาต่อที่ พญาขอมดำนะคะคุณผู้ชมสวยมากนะคะ ลักษณะใบนะคะโอ้ยสวยมากนี่ดูเลย สวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยดูกระดูกเข้มใบดำดำจริงๆนะคะพญาขอมดำเนาะแบบนี้เลยนะคะ กระถางห้านะคะฟอร์มแบบนี้นะคะสวยมากๆเลยอู้ดูก้านดำมันวาวเลยนะคะคุณผู้ชมสวยอ่ะ ให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะ มีสองกระถางนะคะด้านนี้เป็นกระถางที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ทางด้านในนะคะสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ให้ที่ สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเนี่ยก้านใบแข็งแรงและสวยงามค่ะมันวาวเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า นะคะท่านใดสนใจนะคะ ทักแชท นะคะไลน์เข้ามาได้เลยสอบถามกันเข้ามาได้เลยโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ทางด้านนี้นะคะเป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะสวยๆแบบนี้เลยนี่นี่เหมาะมากนะคะคุณผู้ชม แม่พันธุ์นะหน้าน้องสวยๆเลยอ่ะพี่น้องน้อยหมุนให้ดูมาในไซส์ ห้าจุดห้า นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยมาในไซส์นี้นะคะ ให้ที่สามร้อยบาทนะคะนี่ กระถางเดียวค่ะคุณผู้ชมไซส์โตแล้วนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่น้องน้อยให้ไปเลยค่ะ นะคะสามร้อยบาทค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะบุษรินค่ะคุณผู้ชมหน้าสวยๆอ่าหน้าไม้สวยๆแบบนี้เลยแล้วแข็งแรงแล้วนะคะ มา ห้าจุดห้า ค่ะไซส์กระถาง ห้าจุดห้า เนาะนี่ฟอร์มแบบนี้นะคะ บุษรินวันนี้พี่น้องน้อยให้ที่นะคะ แบ่งไปเลยนะคะคุณผู้ชมสามร้อย ห้าสิบบาทนะคะมีกระถางเดียวนะคะมีด่างเหลืองนะคะอันนี้ผสมเลยนะคะเม็ดสีเหลือง ชมพูนะคะคุณผู้ชมนี่ นี่เขาจะอยู่ในในฟอร์มของเขาเลยบุษรินหน้าสวยนะคะคุณผู้ชม ยิ่งได้แดดและอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะสำหรับในช่วงนี้หลายท่านบอกว่ากลัวหนาวนะคะ ไอ้ช่วงฤดูหนาวเนี่ยบอนจะไม่โตคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะคุณผู้ชม พยากรณ์อากาศออกมาแล้วล่ะค่ะจะมีร้อนมากกว่านะคะปีนี้จะหนาวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะนี่เลยเราก็ดูกันตามธรรมชาตินี่แหละนะคะเอาความเป็นจริงมาคุยกันนะคะคุณผู้ชมต้องอยู่กับความเป็นจริงนะคะ นี่เลย นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะคุณผู้ชมสวยแน่นอนนะคะ อ่าเราต่อกันที่ต้นนี้กระถางนี้ค่ะเพชรจอมทองนะคะหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะพี่นกน้อยมีมาแบ่งปันสองกระถางนะคะเพชรจอมทองให้ที่ สองร้อยเก้าสิบบาทกระถางที่หนึ่งค่ะหน้านี้นะคะ และทางหน้านี้นะคะเป็นกระถางที่สองค่ะคุณผู้ชมนี่หน้าไม้แบบนี้เลย ชมพูแล้วอันนี้นะคะ สองร้อยเก้าสิบบาทมาในไซส์กระถางห้าทั้งคู่นะคะคุณผู้ชมอันนี้กระถางสองนะคะทางด้านเนี้ยกระถางที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะชื่นชอบนะคะต้นไหนเนี่ยกระถางไหนเนี่ยแคปหน้าจอมาหรือว่าโทรมาได้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะพี่หนูน้อยพารับชมกันนะคะและต่อกันทางด้านนี้นะคะมาที่ทรัพย์เจริญนะคะชื่อดีชื่อพอชื่อเป็นมงคลเจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองนะคะไปป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาในไซส์กระถางห้าค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะ ทรัพย์เจริญวันนี้พี่หนูน้อยให้ที่ สองร้อยห้าสิบบาทใบใหม่มาแล้วค่ะคุณผู้ชมป้ายมาแล้วด้วย สดชื่นและก็แข็งแรงจ้านะคะทางด้านนี้นะคะมณีนพรัตน์นะคะหน้าสวยๆเลย อ่าได้มาหนึ่งกระถางค่ะคุณผู้ชมนะคะได้รับการแบ่งปันมาหนึ่งกระถางมณีนพรัตน์นะคะสวยมากเลยนะคะมาในไซส์กระถางห้า ฟอร์มแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ พี่น้อยให้ที่นะคะ อ่าสามร้อยบาทนะคะคุณผู้ชม มณีนพรัตน์นะคะสวยมากๆนะคะนี่ค่ะมีกระถางเดียวนะคะ แล้วก็ทางด้านในค่ะ เรานะคะต่อกันที่ฉัตรทินกรนะคะฟอร์มสวยหน้าสวยแบบนี้เป็นพุ่มเป็นกอ ใบดกใบเยอะนะคะคุณผู้ชมแบบนี้กระถาง ห้าจุดห้า ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยฟอร์มเป็นกอแบบเนี้ย นะคะ ให้ให้ให้มาแบ่งปันกันนะคะมีหนึ่งกระถางค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ หน้าไม้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมแบบนี้เออนี่เลย นะคะพี่น้อยแบ่งที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชมวันนี้ทุกท่านยังอยู่กับโปรโมชั่นสามต้นจัดส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะจะส่งโดยไปรษณีย์ไทยแล้วก็ จะส่งแบบ อี เอ็ม เอส ด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ค่ะในช่วงท้ายเหมือนเดิมนะคะพี่น้อยพามาชม เซตสุดคุ้มกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะเซตสุดคุ้มวันนี้นะคะเริ่มกันที่เซตนี้นะคะเซตที่หนึ่งนะคะ ให้นะคะ มิตรไมตรีค่ะคุณผู้ชมโตแล้วนะคะดูหน้าที่เปิดสวยมากนะคะมิตรไมตรีเขาเป็นไม้สวย นะคะ ชื่อดีชื่อเพราะเนี่ยอย่างที่เขาบอกนี่แหละต้นโตและสวยงามใบอวบอ้วนก้างแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งกระถางค่ะคุณผู้ชมนะคะ ให้ไปอีกหนึ่งนะคะที่สองนะคะเป็น พันท้ายนะคะหน้านี้หน้าแดงๆนะคะ หน้านี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยสวยมากๆนะคะหนึ่งกระถางค่ะ ไปในไซส์กระถางห้านะคะ แบบนี้เลยหนึ่งกระถางอ้าวพี่น้อยให้ไปเลยค่ะและสามค่ะสุดรักนะคะหน้าสวยๆแบบนี้เลยกระถางโตๆบิ๊กบึ้มแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยสุดรักให้ไปอีกหนึ่งนะคะเซตนี้เซตที่หนึ่งนะคะ นะคะสามอันนี้นะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะ เซตที่สองนะคะ เริ่มที่นะคะลูกไม้นะคะลูกไม้เหลืองนะคะคุณผู้ชมเนี่ยน่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับท่านที่ชอบลูกไม้นะคะคุณผู้ชมสวยมากนะคะ นี่ถ้าวันนี้ไม่มีใครรับพี่น้อยเก็บเก็บจริงๆค่ะสำหรับสำหรับกระถางนี้นะคะคุณผู้ชมหลอดไม้มา แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะหลอดไม้มาแล้วดู ลักษณะ มีมีทุกสีนะคะคุณผู้ชมเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ลักษณะใบเขาสวยค่ะคุณผู้ชมเก็บดีกว่านะคะถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครรับนะคะนี่เลยสวยมากๆเลยกระถางที่หนึ่งค่ะ ต่อกันที่ชมพูทวีปนะคะป้ายสวยๆแบบนี้นี่ค่ะคุณผู้ชม เนี่ย ก้านใบแข็งแรงนะคะมือใหม่นะคะมือใหม่มือใหม่นะคะ ชมพูทวีปสวยมากนะคะก้านใบแข็งแรงมาในไซส์ ห้าจุดห้า เนี่ยพี่น้อยอัพให้เลยนะคะคุณผู้ชม สวยมากๆนะยิ่งยิ่งโดนแดด ที่เหมาะสมนะคะคุณผู้ชมชมพูทวีปเขาจะกัดได้สวยมากค่ะคุณผู้ชมเป็นลวดลายสีชมพูใสๆเลยนะชมพูทวีปเนี่ยค่ะจริงเนี่ยนะคะสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยจะค่อยๆกลัดขึ้นอย่างเงี้ย จะใสออกมาเห็นกระดูกชัดๆเลยนะคะชมพูทวีปนะคะคุณผู้ชมเลี้ยงนอกตู้นะแจ่มมากค่ะและทางด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม ลูกไม้ใบเข้มเนี่ยอย่างที่พี่น้อยบอกเนี่ย สวยมากๆเลยนะคะเออสวยงามมากมายนะคะ หนึ่งกระถางนะคะคุณผู้ชม ลูกไม้ใบเข้ม สามกระถางนี้นะคะคุณผู้ชม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่น้อยจะส่งให้ฟรีนะคะคุณผู้ชม ทางด้านนี้นะคะ เรานะคะมาต่อกันที่เซตที่สามค่ะคุณผู้ชมนี้นะคะ เซตที่สามนะคะกระถางที่หนึ่งนะคะก็ชมพูทวีปนะคะป้ายสวยๆแบบนี้ให้ไปหนึ่งกระถางนะคะคุณผู้ชมสวยจริงนะคะกระถางที่สองนะคะ นี่เลย <coughs> น้องนะคะสวยมากๆเลยมาในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะคุณผู้ชมเทพเทวานะคะป้ายสวยๆ นี่ค่ะผสมกันอันนี้ทั้งใบเลยนะคะคุณผู้ชมพี่น้อยเอาอะไรออกให้นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะเทพเทวาหนึ่งกระถางนะคะแล้วก็ทางด้านในค่ะ เป็นนะคะ พันท้ายนรสิงห์นะคะหน้านี้นะคะคุณผู้ชมแบบนี้เนี่ย นี่เลยนะคะ หน้านี้นะคะให้ไปอีกหนึ่งกระถางนะคะมาในไซส์กระถางห้านะคะ ไซส์โตแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่ง กระถางนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะ สามกระถางนี้อยู่ในเซตที่สามนะคะคุณผู้ชม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะ และนี่นะคะก็คือนะคะบอนสีสวยๆนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะที่พี่น้องน้อยนำมาแบ่งปันกันนะคะคุณผู้ชมนะคะเป็นการ เรียกน้ำย่อยกันนะคะสำหรับ ในคลิปนี้นะคะ ท้ายคลิปแล้วนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะงานบุญงานกฐินนะคะหลายวัดหลายที่หลายแห่งนะคะ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่บ้านพี่น้อยก็เช่นกันเช่นกันนะคะ อยู่ที่ ตำบลหนองขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะคุณผู้ชมนะคะจัดงานกฐินไป เมื่อวานนี้นะคะวันอาทิตย์นะคะ ก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมทำบุญทำทานทำโรงทานด้วยนะคะคุณผู้ชม คนเรานะคะมีวิถีชีวิตคนไทยเรานะคะอยู่กับความเชื่อของศาสนาพุทธก็คือการทำความดีละเว้นความชั่วนะคะคุณผู้ชมค่ะ ทำดีคิดดีนะคะบุญบารมีของคุณความดีจะคุ้มครองค่ะคุณผู้ชมนะคะแทนคำขอบคุณนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ พี่นกน้อยขออนุญาตส่งคำอวยพรนี้ส่งไปยังทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในทุกวันจะทำการงานสิ่งใดขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะประสบความสำเร็จทุกๆอาชีพการงานนะคะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะขอให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะคะคุณผู้ชมทั้งไปและก็กลับนะคะและที่สำคัญนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยและร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคุณผู้ชม กลับมาพบกับพี่นกน้อยได้ใหม่นะคะใน อี พี ถัดไปนะคะสำหรับใน อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ